Hello 大家好 Hello everybody Hello everyone Today my name is Sandy 大家好今日叫做 Sandy 啊嚟見大家。สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีสำบายดีพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มีชื่อว่าแซนดี้เด้อจ้า วันนี้ชื่อว่าแซนดี้ค่ะ จะมากินอาหารเช้าให้พี่น้องดูค่ะ我今日叫做 Sandy 嚟自火星。 Today my name is Sandy. I come from Star Mars. <laughs> วันนี้ชื่อแซนดี้นะคะ มาจากดาวอังคารค่ะ 今日有嗰啲誒謎語，謎語想問下大家嘅。睇大家答唔答到。不過我都唔知有呢呢個有冇呢個誒謎語嘅，唔知有冇謎語呢個，我想問下大家嘅，唔知嘅，唔知有冇㗎，試下㗎咋。嗱，謎語就話咧，日日頭就曬螺，夜晚就曬鹹魚，大家知唔知係咩意思咧？วันนี้ก็จะมาถามพี่น้องว่า อ่า มันเป็นคำอะไรที่แปลกๆนะ คือไม่รู้ความหมายนะ จะถามพี่น้องนะ กลางวันตากหอย กลางคืนตากปลาเค็ม มีความหมายว่าอย่างไร <laughs> ถ้าใครรู้นะคะ ตอบมาด้วย ตอบมาด้วย ตอบมาเลยค่ะ ถ้าใครรู้นะคะ วันนี้ก็จะมากินอาหารเช้าจ้ะพี่น้อง ถอดแว่นแล้วมันไม่สวยจ้ะ วันนี้ก็ไฟก็จะไปเรื่อยๆนะคะ 我個粒麥個周圍走嘅，唔使理佢嘅。 <laughs> 你食麵包、多士、朱古力，食早餐，breakfast。今日就唔靚啊，冇咁靚。นี่ก็จะไม่ค่อยสวยแล้วมาสไตล์แบบแบบนี้เรียบเรียบเรียบร้อยนะคะ มาสไตล์แบบเรียบร้อยนะคะ Black coffee ฮะกาแฟ กาแฟดำจ้า วันนี้ก็จะเป็นคุณนายแซนดี้นะคะ Hello everyone, wake up, wake up. 醒啦！我每一日都咁早起身噶啦，起身嚟做咩咧？洗衫，洗衫做家務，咁啊食早餐，少少早餐，飲啲杯咖啡。ก็ตื่นขึ้นมาจะทำอะไรแต่เช้าอะตื่นตื่นทำไมใช่ไหมล่ะ นอนสบายจะตายทำไมไม่นอน ก็ตื่นมาก็มาซักผ้าจ้ะพี่น้อง ซักผ้าแล้วทีนี้ก็จะมากินอาหารเช้า เดี๋ยวจะถูพื้นแล้วจ้า 食完早餐就拖地噶啦，大家。一陣就咁樣打扮落去買嘢噶啦，嚇親人噶啦。有冇人識啊謎語？我唔知有冇呢個謎語噶，我求其問下大家噶咋。日頭啊曬螺，夜晚啊曬鹹魚，你知唔知啊？我唔知我先問㗎咋。咪啲花都幾靚啊吓，啲花靚唔靚啊大家？咪啲花都靚噶。又嚟啦！又想問你食乜嘢？麵包朱古力，係咪想問啊？個粒麥啊，周圍走啊，佢周圍走噶，由得佢啦。戴咗太陽眼鏡就覺得好睇啲，係嘛？今日唔坐咁耐啊，大家們。
เอาอีกแล้วนะพี่น้องนะมีเรื่องนินทาอีกแล้วนะ แม่ย่าอีกแล้วนะแม่ย่าโทรมาอีกแล้ว เธอแต่งตัวอย่างนี้ออกไปซื้อกับข้าวหรือเปล่าถามนะเมื่อวานนะ บอกถ้าลงไปนะยามเขาก็จะมองคนเขาจะมองเธอ ไปลงไปซื้อกับข้าว คนเขาจะตกใจเอาเขาว่านะ <laughs> ใครเขาจะแต่งตัวแบบนี้ลงไปซื้อของนะเจ้าเอ้ยเห็นไหมล่ะ 一陣去食嘢一陣，到九點咧，九點幾到十點我落去買嘢。又又想問咧，又想問買乜嘢啦，又想問啦，係嘛？又想問啦，又想知道啦，買乜嘢？買乜嘢都想問，都話買嘢啊，嗯。買乜嘢又想問，唉，呢樣嗰樣。我去 supermarket 買嘢，去 supermarket 買乜嘢？諗住買乜嘢？好搞笑。落去買金銀珠寶啊！今日，今日咧等佢開鋪咧，就落去買金銀珠寶。 <laughs> 大家揼錢先得，大家揼錢去買金銀珠寶，等佢開鋪先。冇金銀珠寶戴嚟見大家，就唔覺得靚啦，係咪先？有金銀珠寶嚟戴先靚啊嘛，係咪？唉，都冇人贊助咯。 <laughs> 想戴嗰啲咧，好大條嗰啲金啊，咁樣先突出啊嘛，係咪先？戴咁細啲啲咁多咁細，好似嗰啲蝦鬚咁樣，點會吸引啊？點會好睇啊？係咪先？戴都要大大大條噶啦，係咪啊？好似鐵鏈咁大啦。咁就化妝咧，簡簡單單，冇咁靚啊今日，因為要誒、呃、打扮咁樣嘅，就冇咁要誒普通普通嚟嘅。誒，因為趕時間啊，我未做晒嘢，所以就冇咁靚噶。等我晏晝啦，晏晝就靚啲噶啦。
ก็วันนี้ก็มาแบบรีบๆนะคะ มาแบบรีบๆค่ะทำงานไปด้วยแล้วก็กินอาหารเช้าไปด้วย ยังทำงานไม่เสร็จค่ะเพราะเดี๋ยวมันก็จะออกมาแบบ แบบหน้าตาแบบรีบๆ แต่งตัวแบบรีบๆมามามาเจอพี่น้องนะคะ มาทำคลิปค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ตอนตอนบ่ายนู่นละจ้ะถึงจะสวยนะ ถึงจะเซ็กซี่นะคะ In the afternoon, maybe I make myself very sexy. <laughs> 唉，飲晒咖啡就走噶啦，大家咁又冇嘢講啊，冇唔記得啊，個賣魚啊，誒日頭日頭曬螺曬螺，街市買嗰啲螺咧，日頭曬螺，夜晚夜晚就曬鹹魚，大家知道就答我啦。啊，如果識得就答啦。好啦，วันนี้ก็ไปแล้วค่ะแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ Again, see you again. I have to go back to the Star Mars. 我要誒翻翻我嗰個火星噶啦，就กลับดาวอังคารแล้วค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ。